ว่าตัวเนี้ย คือลูกค้าไปใช้อ่ะคือจะชัดเจนคือผลลัพธ์ค่ะแม่ แล้วลูกค้าก็คือพูดปากต่อปากด้วย แล้วก็หลายคนอ่ะคืออยากให้ญาติใช้หรือใครใช้ครอบครัวใช้เขาก็มาซื้อกันเป็นโหลอย่างเงี้ยค่ะค่ะแม่ ใช่
กันน้ำกันเหงื่อเอาหนึ่งขวด อันนี้ขวดใหม่นะ
อ่า
ขวดหนึ่งใช้ได้เดือนกว่า เสียดายมากเดี๋ยวเทให้ดูว่าหนึ่งขวดเนี่ยใช้ได้แน่นๆเท่าไหร่ ดูนะคะ
โอ้
ดูนะคะเนื้อครีมไม่ได้ละลายในน้ำนะคะขนาดวี่ขยี้ขนาดเนี้ย
ใช่
ขนาดวี่ขยี้ขนาดเนี้ยเนื้อครีมไม่ได้ละลายในน้ำเลย แยกตัวออกจากน้ำชัดเจน และเนื้อครีมบางเบาไม่หนักหน้า
ใช่ใช่
ใช้ใช้แทนรองพื้นระหว่างวันได้เลย ลูกค้าที่ใช้อยู่นะจะรู้เลยว่ากันแดดแม่ตั๊ก แอล ดี เนี่ยตัวเนี้ยของดีและราคาเนี่ยโคตรคุ้ม
โอเคค่ะ
ไม่ว่าจะทำอาชีพไหนนะคะสามารถใช้กันแดดตัวนี้ได้ในราคาคุ้มเขาบอกคนจนมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ซื้อค่ะ ขวดยี่สิบกรัมสองร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งขวดยี่สิบกรัมราคาสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ขอโทษนะยกลังนี้มาค่ะ ยกลังนี้มาค่ะ
อ่า โอ
คุณซื้อห้นึ่งเดือนสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ให้คุณใช้ฟรีอีกสองเดือนเซตนี้ราคาเต็มแปดร้อยเจ็ดสิบบาทเหลือแค่สองร้อยเก้าสิบบาทสำหรับใครที่มองหากันแดดกันน้ำกันเหงื่อต้องตัวนี้ค่ะกันแดด แอล ดี เนื้อเซรั่มค่ะเนี่ยเดี๋ยวดูฝาเบียร์ดีกว่ามา
ผู้ชายใช้ได้แต่ที่มีเนื้อเซรั่มอยู่ในตัวทาแล้วมันซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายเกลี่ยง่ายนะฮะอ่าเดี๋ยวบีบบีบนิดเดียวเองครับบีบเท่าเมล็ดถั่วเขียวนะครับนิดเดียวเองไหมฮะแล้วใช้ได้เป็นเดือนนะฮะลูกดูนะครับเดี๋ยวผมทาครึ่งหนึ่งก่อนแต่ซับดีกว่านะครับมันจะได้เกลี่ยง่ายอ่าเห็นไหมครับความแตกต่างสองด้านโอ้โหเห็นไหมต่างกันเยอะเลย
โอ้ชัดเจนมาก
ต่างกันเยอะเลยนะฮะ ต่างกันเยอะเลยไม่ลอยนะเกลี่ยง่ายนะครับ
แล้วมันกันน้ำกันเหงื่อระหว่างวันด้วย
นะฮะ ใช่ อ่าเห็นไหมฮะข้างนี้นะฮะเห็นไหมครับคนละข้าง ความแตกต่างมาดูครับ